กันมาตั้งโดนเขาอยู่คนละส่วนของโลกมาตั้งนานแต่ชีวิตของอายในทุกวัน มันยังหวัง
มาเที่ยวงาน มหกรรมย้อนยุครังสิต อาหารกินเยอะแยะเลยค่ะ อืม มีร้านค้าเยอะแยะเลยค่ะ มาเที่ยวงานกันนะจ๊ะ อืม เที่ยวงานมีแมงทอดด้วย ของมากแมงทอด อ้าบอกทุเรียนหลงฤดู อืม เยอะแยะเลยค่ะ มาเที่ยวกันหลายๆเด้อจ้าเด้อ มีงานรังสิตมีงาน ตลาดกินซ่ารังสิต อืม ขนมจีนก็มี มีตุ๊กตาใหญ่ด้วย มีเป็ดด้วยนะคะเนี่ย อืม อืม เป็ดกำลังโดนหวีขน นี่โอ้ <laughs> บิงโก สนุกสนานมาก สะพานนาแพ
ฮัลโหลขอให้ต้อยไม่เห็นเข้ามาเลย ขอให้ต้อย
กระต่ายด้วย
จ่ายไหมลูก จ่ายไหม
ไปกัน
เฮ้ยจ่ายกัดนะ
เราไปซื้อผัดไทยได้มั้ง อ้าวตาเออันชันนี่นะ